เอาละค่ะ มาต่อกันที่ที่ต้องติดตามกันทุกสัปดาห์นะคะ ตรวจสอบข่าวจากทีม Polygraph ของ วี โอ เอ นะคะ วันนี้มีประเด็นเรื่องที่การที่สหรัฐประกาศพร้อมส่งระเบิดลูกปรายให้กับยูเครนเนี่ยนำมาซึ่งความกังวลและเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากหลายฝ่าย และคุณนพรัตน์มีรายละเอียดมาเล่าให้ฟังค่ะ
ครับประเด็นนี้ก็เริ่มต้นต้องย้อนกลับไปนะครับเมื่อวันที่ เจ็ด กรกฎาคมที่สหรัฐประกาศว่าจะส่งระเบิดลูกปรายหรือระเบิดพวงให้กับยูเครนภายใต้งบประมาณความช่วยเหลือด้านความมั่นคงมูลค่า แปดร้อย ล้านดอลลาร์ที่กรุงวอชิงตันเพิ่งจัดสรรมาเมื่อเร็วๆนี้นะครับคุณนิติการ
ค่ะ
โดยอาวุธประเภทดังกล่าวเนี่ยมีจุดประสงค์ในการใช้งานได้สองทางก็คือทิ้งลงจากเครื่องบินก็ได้หรือยิงจากภาคพื้นดินก็ได้แล้วก็ถูกออกแบบมาเพื่อจัดการกับเป้าหมายเป็นวงกว้างโดยรายงานข่าวบอกว่ารุ่นที่สหรัฐจะส่งให้ยูเครนนั้นจะอยู่ถูกบรรจุอยู่ในปลอกกระสุนปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตรนะครับทั้งนี้ภายใต้อนุสัญญาว่าด้วยระเบิดพวงปี สองพันแปด มีเนื้อหาที่ห้ามประเทศต่างๆที่ลงนามรับรองไม่ใช้อาวุธนี้นะครับเนื่องจากโอกาสของความเสี่ยงที่จะเป็นภัยต่อพลเรือนผู้บริสุทธิ์ได้พันธมิตรของสหรัฐที่ลงนามในอนุสัญญาดังกล่าวก็ออกมาแสดงความกังวลกันอย่างทั่วหน้านะครับขณะที่สมาชิกพรรคเดโมแครตและสื่อหัวก้าวหน้าบางแห่งก็ออกมาร่วมวิจารณ์ประเด็นนี้เช่นกันนะครับคุณนิติการ
ค่ะ
รัสเซียเองก็ไม่น้อยหน้าครับที่ตัวเองไม่ได้ลงนามในสัญญานี้แต่ก็ออกมาแสดงท่าทีเกรี้ยวกราดต่อสหรัฐเช่นกันนะครับโดยล่าสุดสถานเอกอัครราชทูตรัสเซียประจำสหรัฐออกมาให้ความเห็นผ่านแพลตฟอร์ม Telegram มีคำพูดดังนี้นะครับเราจดจำคำแถลงของจอห์นเคอร์บี้ผู้อำนวยการด้านการสื่อสารเชิงกลยุทธ์ของสภาความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐเกี่ยวกับการจัดส่งระเบิดลูกปรายให้กับยูเครนแล้วโดยเจ้าหน้าที่วงเล็บว่าเคอร์บี้นะครับยอมรับโดยพฤตินัยว่าสหรัฐได้ก่ออาชญากรรมสงครามในช่วงที่เกิดความขัดแย้งกับยูเครนแล้วครับ
ประเด็นนี้น่าสนใจแล้วเกิดอะไรขึ้นคะทำไมรัสเซียถึงออกมากล่าวหาสหรัฐแบบนั้นได้
ต้องบอกก่อนว่าจากการตรวจสอบของทาง Polygraph สิ่งที่ทางสถานทูตรัสเซียพูดเนี่ยเป็นความเท็จครับเพราะว่าเป็นการอ้างคำพูดของเคอร์บี้อย่างผิดๆที่ออกมาพูดแล้วก็นำคำพูดที่เขาบอกเคอร์บี้ไม่ได้พูดออกมาขยายแผนการข้อมูลเท็จของตนเองในการดำเนินการต่างๆเกี่ยวกับ ยูเครนโดยสหรัฐนะครับโดยทางฝั่งเคอร์บี้เนี่ยมีการสัมภาษณ์ในรายการ This Week ทางสถานีข่าว เอ บี ซี ไว้อันนี้ quote คำพูดมานะครับเขาบอกว่าผมคิดว่าเราต่างเห็นพ้องกันว่ามีพลเรือนถูกสังหารและจะถูกสังหารเพิ่มขึ้นด้วยน้ำมือของกองกำลังรัสเซียไม่ว่าจะด้วยระเบิดลูกปรายโดรนการโจมตีด้วยขีปนาวุธหรือแม้แต่การโจมตีซึ่งซึ่งหน้ามากกว่าที่จะได้รับบาดเจ็บจากการใช้ระเบิดลูกปรายที่ถูกยิงเข้าใส่ฐานทัพสหรัสเซียภายในอาณาเขตของยูเครนก็เป็นการบอกว่าที่จะส่งให้ไม่น่าทำร้ายพลเรือนมากเท่ากับสิ่งที่รัสเซียทำอยู่นะครับ
ค่ะ
ทางโฆษกสภาความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐแล้วก็เจ้าที่อื่นๆในกรุงวอชิงตันก็พยายามเน้นย้ำนะครับว่าอาวุธต่างๆที่สหรัฐจะส่งให้ยูเครนนั่นน่ะมีอัตราของสิ่งที่เรียกว่าเป็นการระเบิดล่าช้าคือไม่ระเบิดตรงเวลาหรือไม่ระเบิดเลยเนี่ยต่ำมากเพนตากอนก็บอกด้วยว่าอาวุธที่ส่งไปให้ใหม่นั้นจะเปิดทางให้ยูเครนได้พุ่งเป้าไปที่ทหารและยุทโธปกรณ์ของรัสเซียที่ตั้งมั่นเป็นแนวกว้างเอาไว้ได้นะครับส่วนยูเครนนะครับหลายฝ่ายในยูเครนก็ออกมาแสดงความยินดีต่อข่าวนี้
ค่ะ
แต่ว่ามิโคไลโพโดยักที่ปรึกษาอาวุโสของประธานาธิบดีวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ออกมาโต้กลับคนที่วิจารณ์เรื่องนี้นะครับที่บอกว่าทำไมต้องหาขอยุทโธปกรณ์ต่างๆมาปกป้องตนเองเขาบอกต้องใช้สิเพื่อเอามาป้องป้องกันตัวเองจากสิ่งที่เรียกว่าเป็นสงครามละฆ่าล้างเผ่าพันธุ์อันโหดเหี้ยม
ค่ะ
โอเล็กซีเรสนิคอฟรัฐมนตรีกลาโหมยูเครนบอกด้วยนะครับว่ากองกำลังยูเครนจะไม่ใช้ระเบิดลูกปรายในพื้นที่เมืองต่างๆและจะใช้อาวุธดังกล่าวเพื่อฝ่าแนวป้องกันของศัตรูเท่านั้นครับ
ค่ะมาที่สองคำถามที่ดิฉันรวบตึงเลยนะคะภัยคุกคามต่อชีวิตของพลเรือนจากระเบิดลูกปรายเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างแล้วมีรายงานเกี่ยวกับประวัติการใช้ระเบิดลูกดังกล่าวเนี่ยของรัสเซียยังไงบ้าง
อืม ครับคือระเบิดลูกปรายเนี่ยก็คือมีระเบิดลูกเล็กภายในระเบิดลูกใหญ่ๆที่ออกแบบมาให้ระเบิดเมื่อถึงพื้นหรือไปสัมผัสกับสิ่งอื่นแต่ประเด็นคือบางทีระเบิดลูกเล็กพวกนี้มันไม่ระเบิดตามกับปกติหรือลูกใหญ่ก็ไม่ระเบิดตามปกติก็กลายเป็นภัยอย่างเช่นกรณีของสหรัฐเองเคยใช้ในสงครามเวียดนามทิ้งใส่กัมพูชาลาวเวียดนามแม้สงครามจะยุติไปเป็นหลายทศวรรษแล้วก็ยังมีผู้คนเสียชีวิตหรือกลายเป็นผู้พิการเพราะเศษซากระเบิดพวกนี้สหรัฐเคยใช้ระเบิดแบบเดียวกันในอัฟกานิสถานแล้วก็ที่อิรักด้วยนะครับก็เพราะเหตุผลนี้ทำให้มีหนึ่งร้อยยี่สิบสามประเทศและรัฐลงนามในอนุสัญญาที่ว่าไปก่อนหน้านี้ห้ามใช้ห้ามพัฒนาห้ามผลิตห้ามจัดหาห้ามสั่งส่งสั่งสมห้ามเก็บรักษาหรือถ่ายโอนด้วยนะครับในส่วนของประวัติการใช้เองรัสเซียเนี่ยก็ใช้มาตั้งแต่อย่างน้อย สองพันสิบสี่ ตอนที่รุกรานยูเครนแล้วแล้วก็ตอน สองพันสิบหก เนี่ยเซอร์เกย์ลาฟรอฟรัฐมนตรีต่างประเทศรัสเซียออกมาบอกว่านี่เป็นการใช้อาวุธที่ถูกต้องตามกฎหมายในการทำสงครามซึ่งรัสเซียเองนอกจากกรณียูเครนก็เคยใช้ในสงครามเชชเนียจอร์เจียซีเรียมาแล้วซึ่งโดยรวมนะครับมี Human Rights Watch ออกมาออกรายงานที่วันที่หกกรกฎาคมปีนี้บอกว่ารัสเซียได้ใช้ระเบิดลูกปรายไปทั่วยูเครนฆ่าชีวิตผู้คนและทำให้คนบาดเจ็บมากมายแต่ก็บอกว่ายูเครนเองก็ใช้เหมือนกันนะครับแล้วก็ในรายงานของเราจะมีภาพข่าวของผู้ช่างภาพของ เอ พี นะครับที่ชื่อเอฟเกนีมาโลเลตาภาพของระเบิดลูกปรายมากมายกองเรียงรายอยู่ซึ่งเป็นส่วนที่ใช้ในการรัสเซียใช้ในการถล่มเมืองคาร์คิฟ แล้วก็รายงาน Human Rights Watch ของเมื่อสิงหาคมปีที่แล้วมีการระบุว่ารัสเซียได้ใช้ระเบิดลูกปรายโจมตีเข้าพื้นที่อย่างน้อยสิบเขตปกครองจากทั้งหมด ยี่สิบสี่ เขตปกครองของยูเครนนับตั้งแต่เริ่มทางสงครามเมื่อต้นปีที่แล้วนะครับ
ค่ะนั่นก็เป็นรายงานตรวจสอบข่าวนะคะจากทีมข่าว Polygraph ที่คุณนพรัตน์นำมาเสนอนะคะ